หลังจากเปลี่ยนหน้าปัดของมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับอันนี้ถึงคิวของโคมมั่งครับโคมไฟนะครับอันนี้ก็แตกเหมือนกันนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็เลยเอามาถ่ายรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันซะเลยนะครับราคาไม่แพงนะครับนี่เอ๊ะผมสั่งมาเท่าไหร่ไม่ถึงสามร้อยนะครับนี่ นะฮะ นะครับเป็นโคมไฟแบบข้างในเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับทรงกลมโครเมียมนะครับมาดูว่ามันจะใส่กับรถผมได้ไหมครับถ้าไม่ได้ก็จะเป็นการดัดแปลงนะครับดัดแปลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นแบบเขาทำมาแบบ กว้างๆนะครับส่วนที่จะต้องดัดแปลงก็น่าจะเป็นขาหลอดไฟนั่นนะครับไม่น่าจะเป็นส่วนอื่นนะครับ ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้ว ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูด้วยกันซะเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่ผมชอบคือมันเป็นหลอด แอล อี ดี ครับไม่ใช่หลอดไส้ละหลอด แอล อี ดี ข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่ร้อนแล้วก็กินไฟน้อยแล้วก็มันไม่ค่อยจะขาดนะครับแต่ถ้าเป็นหลอดไส้นี่มันจะสะเทือนนะครับรถวิ่งสะเทือนนี่ขาดแน่นอนครับเพราะว่าผมเคยมาแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นแผงไฟ แอล อี ดี เขานะครับนี่ ครับ เปิดให้ดูซะเลยนะครับข้างในเป็นยังไงนะครับของแผงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือภายในของมันนะครับ ก็จะเป็น เลนส์นะครับ แล้วก็ส่วนที่กำเนิดแสงสว่างก็คือ แอล อี ดี นั่นเองนะครับเนี่ยมีอยู่สี่หลอดนะครับ แล้วก็ขั้วไฟก็จะมีอยู่สามขั้วนะครับน้ำเงินดำแดงนะครับก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนั่นนะครับสลับกันนะเราต้องทำการดัดแปลงของเราแล้วครับตอนนี้ขั้วไฟเรานะครับเรามาทดสอบไฟดูก่อนนะครับดำลบแน่นอนครับแดงบวกแน่นอนครับทุกท่าน นี่ครับ อืมอ๋อจะออกมาแบบนี้นะครับ ก็สว่างนะครับ อ๋ออันนี้ผมใช้ไฟจากอะแดปเตอร์นะครับไม่ใช่จากแบตนะครับเป็นแบตน่าจะสว่างกว่านี้นะครับอันนี้คีบขั้วแดงนะครับ ทีนี้ลอง สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็นไฟอีกเหมือนกันครับ ก็ไฟสูงไฟต่ำนั่นนะครับจะต้องไปดูตอนกลางคืนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำการประกอบที่รถนะครับ นี่คือส่วนสายไฟอันยุ่งเหยิงที่เราจะต้องมาทำการต่อดัดแปลงนะครับ อันนี้ไฟเดิมมันนะครับนี่ดูหลอดเขาจะใช้หลอดของ ไฟรถใหญ่นะครับนี่ นี่ครับไฟต่ำไฟสูงก็จะอยู่ในนี้ครับต้องมาไล่สายดูนะครับ อันนี้ไฟหรี่นะครับ ทีนี้แล้วก็ต้องเก็บสายนะครับ อันนี้คือไอ้ที่เปลี่ยนไปนะครับหน้าปัดนะครับ ติดเสร็จแล้วจะประมาณนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ขนาด หกนิ้วนะครับ หกนิ้วเจ็ดนิ้วนะครับทุกท่านถ้าทุกท่านจะสั่งทุกท่านต้องดูให้ดีนะครับว่า หูช้างของท่านนี่มันกว้างประมาณกี่นิ้วนะครับถ้าเล็กถ้าใหญ่เกินไปก็ใส่ไม่ได้ถ้าเล็กเกินไปก็ไม่สวยนะครับของผมนี่ก็อาจจะไม่พอดีนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับนี่ ขนาดห้านิ้วหกนิ้วนะครับหกนิ้วตรงนี้นะ ทีนี้เราก็มาดูไฟตอนกลางคืนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับจะลองไฟก่อนนะครับ นะครับ ต้องมาดูตอนกลางคืนนะครับว่ามันจะสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ครับสภาพทำเสร็จแล้วแล้วก็เก็บสายแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับเก็บสายเรียบร้อยนะครับก็ดูดีอยู่ครับก็เหมือนอันเดิมอยู่นะครับแต่อันเดิมจะแพงไงครับอันเดิมนี่ก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับของแท้เราก็ใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ มาดูกันว่าตอนกลางคืนมันจะสว่างขนาดไหนนะครับ โอ้ ทดสอบตอนกลางคืนนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับนี่สว่างอยู่นะครับ นะฮะ สว่างนะครับเนี่ย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ไม่ผิดหวังครับในราคาไม่ถึงสามร้อยนะครับ นี่ครับโอ้สวยงามเลยทีเดียวครับ สว่างไสวดีมากนะครับสมกับเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับทุกท่านครับ โอ้ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง สว่างไสวไอยรามหมาเห่าเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็ซื้อหามาใช้งานกันได้นะครับสำหรับโคมไฟ แอล อี ดี โคมนี้นะครับ รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ